คอหวยขอพรแม่ย่าตะเคียนอายุ100 ปีไม่พลาดเลขเด็ดลุ้นโชควันที่ 1 กรกฎาคม 64 ชาวบ้านมาส่องเลขเด็ด แม่ย่าสบายทองแม่ย่า สร้อยสุดาตะเคียนคู่อายุ100 ปีขณะที่คอหวยไม่พลาด ได้เลขเด็ดสมใจปรารถนาพร้อมนำไปเสี่ยงโชคงวด 1 กรกฎาคม 64 วันที่ 22 มิถุนายน 64 ที่บริเวณวัดโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางละกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองพบชาวบ้านเดินทางกราบไหว้ แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาอายุกว่า100 ปีโดยชาวบ้านตาดี ส่องเห็นเลขคือ 474 974 90 06 สำหรับแม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาเป็นต้นตะเคียน คู่ขนาดใหญ่3 คนโอบสูงประมาณ 40 เมตรอายุ100 ปียืนต้นตาย พายและมี ตกน้ำมันไหลเป็นทางอยู่บริเวณ กลางลำต้นอยู่ที่บริเวณด้านหลังวัดโบสถ์ ราชศรัทธาโดยในช่วงใกล้วันหวยออกจะมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องหลังสมใจปรารถนาก็นำ ชุดไทยสบายเฉียง ดอกกุหลาบ หัวหมูเครื่องสำอางมาถวายตามความเชื่อต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์